โอเคครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับ ชาวราศีมิถุนนะครับ ราศีมิถุนคือผู้ที่เกิดในเดือนมิถุนายนนะจ๊ะ ผู้ที่เกิดในเดือนมิถุนายน แปลกใจไหมว่าทำไมคลิปมันมาไวจังนะครับ แต่ว่ามันไม่ใช่คลิปที่สมบูรณ์นะครับ มันเป็นคลิปแค่ดูดวงเรื่องความรักของเดือนหน้านะครับ เดือนหน้าเดือนพฤศจิกายนเท่านั้น เพราะว่าผมกลัวว่าช่วงเดือนพฤศจิกายนนะผมจะงานยุ่ง ก็กลัวว่าจะไม่ได้มีเวลาที่จะมาอัดคลิปนะ ก็เลยอยากจะย่นระยะเวลานะครับ แต่ว่ามันเป็นคลิปที่ไม่สมบูรณ์ เพราะว่าถ้าเป็นคลิปที่สมบูรณ์เนี่ยมันจะมีเรื่องการงานการเงินด้วย แต่เรื่องการงานการเงินขอยกยอดไว้เดือนหน้าแล้วกันนะครับ เอาเรื่องความรักมาก่อนนะ ความรักในเดือนหน้าเดือนพฤศจิกายนสำหรับชาวราศีมิถุนผู้ที่เกิดในเดือนมิถุนายน จะเป็นอย่างไรในเดือนหน้านะครับ เดือนพฤศจิกายน 60 เนาะใช่ รับฟังโดยใช้วิจารณญาณนะไม่ต้องเชื่อนะครับ รับฟังโดยใช้วิจารณญาณล้วนๆนะครับ ฟังสนุกสนุกฟังขำๆไปนะครับ ไม่ต้องเชื่อหรอกนะ ขอแสดงความยินดีนะครับสำหรับชาวราศีมิถุนนะครับ ผมบอกเลยนะว่าถ้าใครเนี่ย ผู้ที่เกิดเดือนมิถุนายนคนไหนเนี่ย ถ้าใครมีแฟนอยู่ หรือว่า มีเคยคบหากับใครอยู่เนี่ย แล้วคือมันไม่ไปถึงไหนสักทีอ่ะหรือว่าเราไม่รู้ว่า เอ๊ะ หัวใจเรายังผูกติดกับเขาอยู่เหรอทำไมเราถึงไปไหนไม่ได้ แล้วทำไมเขายังมาวนเวียนอยู่ในชีวิตของเรา แล้วแถมเรายังตัดใจไม่ได้ยังคือ ไม่รู้หรอกว่าตัวเขาจะอยู่กับเรา หรือตัวเขาจะไปไหน แต่ว่าหัวใจเรายังอยู่กับเขาอยู่ยังรอเขาอยู่ หรือว่ายังคิดอะไรผูกพันกับเรื่องของเขาอยู่ แต่ถ้ามันเหนื่อยมากๆนะ ถ้าที่ผ่านมามันเหนื่อยมากๆนะ เดือนนี้ผมบอกเลยเดือนพฤศจิกายนน่ะมันเหมือนเป็นจุดเปลี่ยนของคุณ มันเหมือนเป็นจุดเปลี่ยนของการอาจจะเป็นจุดเปลี่ยนของการสิ้นสุดการรอคอย การรอคอยคืออะไร ไม่ได้หมายถึงว่ารอคอยเขากลับมานะ หมายถึงสิ้นสุดแล้ว กูพอแล้วกูพอแล้วไม่ไหวละ เปลี่ยนไปมีคนอื่น ตัวเรานี่แหละ หมายถึงตัวเราตัวคุณนี่แหละ ตัวชาวราศีมิถุนเองเนี่ย คือพอแล้วจบ ไพ่เนี่ยมันไม่ได้บ่งบอกถึงการเลิกลาหย่าร้าง หรือการจบความสัมพันธ์แบบเจ็บปวด แต่มันหมายถึงการเปลี่ยนแปลง เป็นการเปลี่ยนแปลงที่อาจจะเหนื่อยบ้าง เปลี่ยนแปลงที่อาจจะลำบากใจบ้าง เปลี่ยนแปลงที่อาจจะทำให้ทุกข์อยู่บ้าง อึดอัดบ้าง แต่เป็นการเปลี่ยนแปลงที่ดี เพราะว่าไพ่มันเป็นการเปลี่ยนแปลงที่สว่างไสวเป็นการเปลี่ยนแปลงที่หมายถึงพบสิ่งใหม่ที่ดีกว่า พูดให้ชัดๆเลยคือคุณอาจจะเปลี่ยนแฟน คุณอาจจะเปลี่ยนแฟนใหม่ หรือเปลี่ยนความคิดใหม่ นะครับ คุณพอจะเข้าใจสิ่งที่ผมจะพูดไหมเนี่ย ไพ่มันหมายถึงการเปลี่ยนแปลง บางทีผมคิดว่าคุณอาจจะเปลี่ยนจากคนเดิมเป็นคนใหม่ไปเลย คนเดิมเป็นคนใหม่เนี่ยไม่ใช่หมายตัวไม่ได้หมายถึงตัวคุณนะ หมายถึงเปลี่ยนแฟนจากคนเดิมอ่ะเป็นอีกคนหนึ่งไป นะหลังจากที่เราอึดอัดมานานแล้ว อันนี้พูดถึงกรณีถ้าอึดอัดนะ แต่ถ้าไม่อึดอัดล่ะ ถ้าคบกันมา คบกันมาดีบ้างร้ายบ้าง แต่ก็ยังรักกันอยู่ แล้วก็ไม่คิดจะเลิกกัน ความรักจะเป็นอย่างไรไพ่มันหมายถึงการเปลี่ยนแปลงแต่เป็นการเปลี่ยนแปลงที่ดีเพราะฉะนั้นถ้าคุณทุกข์ใจมาก่อนหน้านี้คบหากันแล้วแม่งโอ้โหเหนื่อยทำไมอีกคนนึงเป็นอย่างนั้นอีกคนนึงเป็นอย่างนี้ถูลู่ถูกังกันไปกันมาแต่ เรารู้อยู่แก่ใจแล้วล่ะว่าเราไม่เลิกกันแน่เพราะเรารักกันเพียงแต่ว่ามันเหนื่อยบ้างอาจจะมีความเห็นขัดแย้งบ้างอะไรบ้าง เดือนนี้นะครับเดือนพฤศจิกาผมคิดว่ามันจะ มีอะไรบางอย่างที่ทำให้คุณสองคนน่ะเหมือนว่าจูนเข้าหากันหรือว่าพยายามปรับตัวหรือว่าพยายามทำอะไรให้มันดีขึ้น นะครับเพราะว่ามันเป็นไพ่ของการเปลี่ยนแปลงในทางที่ดีแม้จะเหนื่อยบ้างเหนื่อยในการพยายามเปลี่ยนแปลงนี่แหละแต่ว่ามันจะเป็นผลดีในระยะยาวเพราะไพ่มันหมายถึงสิ่งดีๆเรื่องดีๆเปลี่ยนแปลงแล้วมีความสุข นะไพ่มันดีนะครับสำหรับชาวราศีมิถุนแต่ก็บอกไว้ไงบอกไว้ในกรณีแรกอะ ถ้าใครมันไม่ดีอะใครไม่ไหวแล้วใครขี้เกียจรอใครเบื่อกับความเป็นโสดหรือใครอยู่กับแฟนแล้วเหมือนไม่ได้อยู่อะคือแฟนไม่ได้เอาใจใส่ไม่ได้รักเท่าที่ควรแล้วเราก็เก็บงำบางอย่างในหัวใจมานานแสนนาน ว่ากูเบื่อแล้วล่ะถึงเวลาแล้วกูต้องไป เพราะว่ากูจะไม่มารอมึงอย่างนี้ เห็นไหม มันเป็นจุดเปลี่ยนผมบอกคุณเลยว่ามันเป็นจุดเปลี่ยนและมันไม่ใช่จุดเปลี่ยนที่เหมือนว่าคุณเปลี่ยนไปแล้ว อ่ะเปลี่ยนไปแล้ว ไม่มีใครอย่างเงี้ยเปลี่ยนไปแล้วเป็นโสด บางทีมันอาจจะไม่ใช่อย่างนั้นนะคือ บางทีมันอาจจะเหมือนว่าคุณเปลี่ยนไปเนี่ย แล้วคุณไปมีแฟนใหม่เลยหรือว่ามีคนใหม่เข้ามาจีบคุณเลยหรือว่าคุณเปิดโอกาสให้กับคนใหม่ๆเข้ามาจีบคุณได้เลยอย่างเงี้ย มันเหมือนโลกใหม่ของคุณ มันเหมือนโลกใหม่และโอกาสใหม่ๆของคุณเป็นการเปลี่ยนแปลงที่คุณตั้งใจจะทำมันเอง นะครับ ส่วนผู้ที่ ยังโสดล่ะแล้วพยายามที่จะไปจีบใครรักใครชอบใครอยู่จีบใคร จะได้ลุ้นไหมจะมีโอกาสได้คบหาไหม มีการเปลี่ยนแปลงที่ดีนะครับมีการเปลี่ยนแปลงที่ดีแม้ว่าสมมตินะถ้าเขาไม่เอาคุณนะถ้าเขาไม่สนใจคุณนะคนอื่นก็มีนะครับคนอื่นก็มีหรือว่าบางทีคุณอาจจะ เห็นเรื่องความรักเป็นเรื่องสนุกในเดือนนี้สนุกนี่ผมไม่ได้หมายถึงว่าเรื่อง กาเมเรื่องอะไรอย่างนี้นะแต่ว่า สนุกในทางที่คิดว่าเอ้ย คนนี้เขาไม่รักเราไม่ชอบเราไม่เป็นไรแล้วก็ลองจีบคนอื่นไปก็ได้แล้วก็ คือมันไม่ได้แนะนำให้เจ้าชู้นะว่าแต่ไม่ได้แนะนำให้เจ้าชู้นะแต่แนะนำให้แบบ ลองปรับเปลี่ยนตัวเองแล้วก็ลองมองคนใหม่ๆดูมันก็เหมือนกับรสชาติชีวิตนะครับเดือนนี้ ไพ่เนี่ยไพ่เรื่องความรักสำหรับชาวราศีมิถุนเนี่ยมันออกไปในแนว soft นะ soft คือเบาสบายนะสบายแบบโลกยังไงก็ได้นะครับสนุกสนานแล้วแต่ ความคิดของคุณนะครับรับฟังแล้วใช้วิจารณญาณนะว่าคุณจะทำยังไงกับชีวิตเพราะว่าผมบอกเลยว่าไพ่มันไม่ใช่ไพ่ร้ายเป็นไพ่ของการเปลี่ยนแปลงที่ค่อนข้างดีด้วยซ้ำเลือกเองว่าตัวเองจะทำยังไงต่อไปนะครับโอเคครับขอบคุณที่รับฟังจนจบนะครับขอบคุณมากครับชาวราศีมิถุนบ๊ายบาย